ครับผมพามาชมนะผมเรียกกับ เลขว่า ให้ดูก่อน งานบุญวันออกพรรษาของชาวไทยเขามีตลาดนัดนะผมตลาดนัดในชุมชนเขาในวัดเขาในลานวัดเขานะแล้วก็จะมีการขายสินค้าท้องถิ่นนะผมพามาดูนะครับผมไม่ค่อยจะได้เห็นเนี่ยโคมไฟ ตอนนี้เขากำลังขายอยู่นี่ก็เป็นโคมไฟที่เขาจุด เรียกว่าวันออกพรรษาประมาณนั้นโคมไฟนะผม ตัวนี้ไม่ค่าเขาขายมีลูกค้ามาซื้อนะเดี๋ยวให้ดูไม่รู้ใบเท่าไหร่เดี๋ยวจะถาม นี่เขาทำเองหรือว่า ไม่รู้ว่าทำเองหรือว่าทำเอาที่ไหนมาขายไม่ทราบเดี๋ยวจะลองสอบถามผมโคมไฟ ไม่ค่อยจะได้เห็นนะครับของพวกนี้งาน handmade นี่นานๆจะเห็นครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าเขา ทำเองหรือว่าจากที่ไหนมา ครับผมของชาวไทยนี่ออกพรรษานี่จะให้ดูสองสามอย่าง โคมไฟสวยๆนะผม อ๋อ นี่เขากล้ามันมาเฮ็ดเอาว่า
เอาอ่ะ
เฮ็ดเอาว่าอยู่ที่ไหนนี่
ผัดแตกไม่เอา
ผาแตก
เอา
อ๋ออัน
เป็นลูกไฟปลาลาว
อ๋อ รู้ไม่ได้เลยครับเอ๊ะก็ว่าใครนั่นนะมาอ๋อ อ๋ออยู่ครับผมเขาทำเองนะ
อันนี้แบ่งเองค่ะ
อันนี้เหรออันนี้ก็เฮ็ดเอง
อันนี้แน่กล้าเขามา
กล้ามันมา อันนี้มาเมืองไหน
อันนี้มาจากเก้งตงค่ะ
มาจากที่ตรงขายถุงก็เหรอ
อันนี้ถุงละ180ค่ะ
ครับผมเทียนนะเทียนเขาเรียกว่าเทียนตีนกานะผมแต่ว่าโคมไฟนี่เขาทำเองนะฮะ งาน handmade งานชาวบ้านเขาทำเอง มันมีสองอย่างเนาะ
อ๋อมี
แก้ตัวอันเหรอมันมีสองอย่างนะอันนี้กลมๆนะแก้ตัวเหรอแก้ตัว อันนี้ไข่หอยก็เหรอ
อันนี้ถ้วยละ5 บาทค่ะ
5 บาท อ๋อลูกละ5 บาทนะผมอันนี้เขาทำเองนะแล้วอันนี้เหรออันนี้เหรอ
อันนี้ชิ้นละ 50 บาทเจ้า
อันนี้เหรอ
อันนี้3 แผ่นร้อย
อันนี้สามใบร้อย สาม เวลาเขาจุดนี่เขาจะมีเทียนนะแล้วก็เทียนเขาใช้ตัวนี้จุดนะผม
แล้วก็อันนั้นแพงอันละ50 บาท
ฮะ
อันนั้นอันละ50 บาทเจ้า
อันนี้50 บาทเหรออ๋อ ครับผมลูกโคมไฟ อันนี้ลูกละ50 บาทนะ อันนี้3 ลูกร้อย3 ลูกร้อยบอกราคา อันนี้5 บาท
เจ้า
อันนี้5 บาท เวลาจะจุดนี่เอาประทีปมาใส่กันเหรอเอาที่ว่าน่ะ เนี่ยผมเขาเรียกว่าจุดประทีปนะ งานบุญออกพรรษาชาวไทยนี่ จุดบูชาผม เขาจะเป็นเซตของมันอ๋อ
เจ้านี่เขาต้องวางตรงนี้แล้วก็ไม่มีติดตังก็ต้องตังอย่างนี้ก็ได้ค่ะไม่มีที่ห้อยก็ห้อยก็ได้ค่ะ
อ๋อ เอาห้อยก็ได้เนาะ อ๋อครับผม
เอาวางก็ได้
งาน handmade ชุมชนงานฝีมือชาวบ้านนะครับผม
เอาวาง
ก็น่าส่งเสริมนะที่ทำ
ดูกันเจ้า
ผมถ่ายทำที่ชุมชนผาแตกนะเดี๋ยวดูลูกค้ามาซื้อ
อันนี้เช่าละ 50 บาทเจ้าอันนี้เช่าอ่ะอันใหญ่นี่80 บาท อันนี้ไม่
ลูกค้าก็สนใจนะมาซื้อนะผม สวยอะไรให้ดูก่อน
อันนี้ค่ะ
เวลาเขา เอาไปห้อยที่ตรงหน้าบ้านนะประมาณนั้นนะผม วันออกพรรษาแล้วก็วันคล้ายๆ ลอยกระทงด้วยนะผม ขายดีนะ งาน handmade เขาทำเองนะงานชุมชนแต่ว่าไอ้ตัวนี้เขาซื้อเข้ามา แล้วก็ไอ้นี่เขาทำเองนะผม
อันนี้
มีลูกค้ามาซื้อตลอดนะผมดู
กี่ห่อ
ถ้ามีงานที่วัดถ้ามีตลาดนัด ตลาดเรียกว่ากาดมั่วครัวชาวไตพามาชม ไม่ค่อยจะได้เห็นนะผม ดูมันกำสวยดี อันนี้3 ใบ 100อันนี้ใบละ50 บาท สวยนะครับ ครับผมเดี๋ยวดูอย่างอื่นต่อนะขอบคุณครับผม
เดี๋ยวสร้างมาเลย